ครับ สวัสดีครับ ก็พบกับพระกลุ่อีกสักองค์นะครับ พระเนื้อดินนะครับ พระลีลาข้างเม็ด สุโขทัยนะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่สวยมากนะครับ ก็ผมก็เอามาส่องบ้างนะครับ เก็บไว้นานแล้วนะครับ ก็เป็นพระเนื้อดินผสมว่านนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูหน้าชัดๆนะครับ นี่นะครับหน้าพระครับ ก็จะมีคราบน้ำว่านออกมาจากองค์พระนะครับ พระเก่าก็ได้อายุแล้วครับเดี๋ยวจะดูด้านหลังครับ นี่นะครับด้านหลังครับ ก็เป็นดินผสมว่านแหละครับ ดินสุโขทัยแหละครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ